หม้อแปลงไฟฟ้าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการส่งผ่านพลังงานจากวงจรหนึ่งไปยังอีกวงจรหนึ่งโดยอาศัยหลักการของแม่เหล็กไฟฟ้า โดยปกติจะใช้เชื่อมโยงระหว่างระบบไฟฟ้าแรงสูงและไฟฟ้าแรงต่ำ หม้อแปลงเป็นอุปกรณ์หลักในระบบส่งกำลังไฟฟ้า หม้อแปลงแบ่งออกตามการใช้งานของระบบไฟฟ้ากำลังได้ 2 แบบ คือหม้อแปลงไฟฟ้าชนิด 1 เฟส และหม้อแปลงไฟฟ้าชนิด 3 เฟส ซึ่งแต่ละชนิดมีโครงสร้างประกอบด้วย 1. ขดลวดตัวนำปฐมภูมิทำหน้าที่รับแรงเคลื่อนไฟฟ้า 2. ขดลวดทุติยภูมิทำหน้าที่จ่ายแรงเคลื่อนไฟฟ้า 3. ขั้วต่อไฟฟ้าทำหน้าที่เป็นจุดต่อสายไฟกับขดลวด 4. แผ่นป้ายทำหน้าที่บอกรายละเอียดประจำตัวหม้อแปลง 5. อุปกรณ์ระบายความร้อนทำหน้าที่ระบายความร้อนให้กับขดลวด เช่น อากาศ พัดลม น้ำมัน หรือใช้ทั้งพัดลมและน้ำมันในการช่วยระบายความร้อนเป็นต้น 6. โครงหรือว่าตัวถังของหม้อแปลงทำหน้าที่บรรจุขดลวด แกนเหล็ก รวมทั้งการติดตั้งระบบระบายความร้อนให้กับหม้อแปลงขนาดใหญ่ 7. สวิตช์และอุปกรณ์ควบคุม ทำหน้าที่ควบคุมการเปลี่ยนแปลงของแรงเคลื่อนไฟฟ้า และมีอุปกรณ์ป้องกันไฟฟ้าชนิดต่างๆ รวมอยู่ด้วย วัสดุที่ใช้ทำขดลวดหม้อแปลงโดยทั่วไปจะทำมาจากสายทองแดง เคลือบน้ำยาฉนวน มีขนาดลักษณะลวดเป็นทรงกลม หรืออาจจะเป็นทรงแบนขึ้นอยู่กับขนาดของหม้อแปลง ลวดเส้นโตจะมีความสามารถในการจ่ายกระแสไฟฟ้าได้มากกว่าลวดเส้นเล็ก หม้อแปลงขนาดใหญ่มักใช้ลวดถักแบบตีเกลียวเพื่อเพิ่มพื้นที่สายตัวนำให้มีทางเดินของกระแสไฟฟ้ามากขึ้น สายตัวนำที่ใช้พันขดลวดบนแกนเหล็ก ทั้งขดลวดปฐมภูมิ และขดลวดทุติยภูมิ อาจมีแท็บหรือว่าแท็บแยกเพื่อที่จะแบ่งขนาดของแรงเคลื่อนไฟฟ้า ซึ่งในหม้อแปลงขนาดใหญ่จะใช้การเปลี่ยนแท็บด้วยสวิตช์อัตโนมัติ หม้อแปลงทำงานตามกฎของฟาราเดย์ ซึ่งฟาราเดย์กล่าวไว้ว่าเมื่อขดลวดได้รับแรงเคลื่อนไฟฟ้ากระแสสลับ จะทำให้ขดลวดนั้นมีการเปลี่ยนแปลงเส้นแรงแม่เหล็กตามขนาดของรูปคลื่นไฟฟ้ากระแสสลับ และทำให้มีแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำเกิดขึ้นที่ขดลวดนี้ ซึ่งเมื่อขดลวดปฐมภูมิได้รับแรงเคลื่อนไฟฟ้ากระแสสลับ ก็จะทำให้แรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำเกิดขึ้นตามกฎของฟาราเดย์ ขนาดของแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำนั้นขึ้นอยู่กับจำนวนรอบของขดลวด และพื้นที่ของแกนเหล็ก รวมทั้งความหนาของเส้นแรงแม่เหล็กที่มีการเปลี่ยนแปลงจากไฟฟ้ากระแสสลับ เมื่อไฟฟ้าไหลผ่านขดลวด จะทำให้มีเส้นแรงแม่เหล็กในขดลวด เส้นแรงแม่เหล็กนี้เปลี่ยนแปลงตามขนาดของรูปคลื่นไฟฟ้าที่ได้รับ เส้นแรงแม่เหล็กเกือบทั้งหมดจะอยู่รอบแกนเหล็ก เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของเส้นแรงแม่เหล็กผ่านขดลวด จะทำให้มีแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำเกิดขึ้นที่ขดลวดทุติยภูมินี้ สำหรับหม้อแปลงพื้นฐานในประเทศไทยอาจจะแบ่งได้ดังนี้ 1. หม้อแปลงกำลังไฟฟ้า เป็นหม้อแปลงที่ใช้ในการส่งผ่านพลังงานไฟฟ้าในระบบไฟฟ้า โดยทั่วไปจะมีขนาดตั้งแต่ 1 เมกะโวลต์จนถึงหลายร้อยเมกะโวลต์ หม้อแปลงแบบ Distribution Transformer เป็นหม้อแปลงที่ใช้ในระบบจำหน่ายของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและการไฟฟ้านครหลวง หม้อแปลงแบบ Instrument Transformer เป็นหม้อแปลงที่ใช้เพื่อแปลงกระแสไฟฟ้าหรือแรงดันไฟฟ้า จากระบบไฟฟ้าแรงดันสูงให้มีขนาดพอเหมาะกับเครื่องมือวัดแบบต่างๆ